อ่ะอ่ะดูมือครับดูมือโอ้ ดูมือครับขอแค่ได้เตะครับสบายใจ อ่าพี่ดำเรียกพี่ดำเรียกอ่าดูมือเขา อ่าอ่าเออขอแค่ได้เตะพ่อก็สบาย
And see what comes my way, and I'm always lost.
เอาไรครับ ฮะ ให้พ่ออุ้มไหม ฮะพ่ออุ้มไหม ฮะ เอาไร ฮะโอ้ออน ออนพอ ติมออนพอ ออนอีกแล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้ร้องเงียกดู ยิ่งอยากให้ได้ยินเสียงน้องติมมากเลย <coughs> แล้วก็เสียงอ้อนอ่ะมา เสียงอ้อนจริงๆเลยครับผม อันนี้อ้อนจะเอาอะไรอีกไม่รู้เนี่ย อ่าอ้อนเขาอ้อนเขาเอออ้อนเขาเออถูเขา อ่าเป็นไงอาการมันเป็นยังไงบอกมาดิ ฮะติม อาการติมมันเป็นยังไงฮะ อ่าอ่าอ่า ฮะอาการติมมันเป็นยังไงบอกพ่อดิหืม ฮะติม อาการติมมันเป็นยังไงเนาะมันเหี่ยวอะไรมันอ้อนเหี่ยวอะไรไม่รู้ ห่างพ่อไม่ได้ถอย ฮะ ดมอะไร มานี่มา เร็ว มา เอออะถู เออถู อ้อนเอาอะไรครับตีตูดหน่อยตีตูดหน่อย จะเอาอะไรครับผมฮะ นู่นพี่ดำครับพี่ดำพี่ดำทำไมลูกฮะ พี่ดำทำไมเดี๋ยวดูพี่ดำนี่พี่ดำเห็นปะเห็นพี่ดำปะ เห็นพี่ดำไหม <laughs> พี่ดำครับผมโอ้ โอ้ ติมก็อ้อน นี่เอาด้อนเนาะอ่ะดำไว้ครับ แต่ผมเห็นให้แปลกๆหันมาเห็นลูกแมวที่ไหนไม่รู้มานอนอยู่ตรงนี้เนี่ยหืม ลูกแมวไหนมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ อ่าลูกแมวใครมานอนอยู่ตรงนี้อ่ะ หันมาเห็นพอดีอ่ะดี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 ดำกับติมติมมา ติม ติมครับ มาพ่อเร็ว มาเดี๋ยวติมมาแล้ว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 โอ้โหถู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  อ้อนจะเอาอะไรครับผมฮะคุณชายจะเอาอะไร บอกพ่อดิเร็ว คุณชายจะเอาอะไรครับผมคุณชายติมจะเอาอะไรครับ ชายติมจะเอาอะไรครับผมหืม อ้อนจะเอาอะไรครับผม อุ้มก็อุ้มแล้ว อยากอยู่ใกล้ๆอ้อนอยากอยู่ใกล้ๆพ่อโอ้โห ที่ตูดเลยอยากอยู่ใกล้ๆพ่อครับผม นี่คุณชายติมเรานะครับ อ้อนที่หนึ่งเลยเก่งที่หนึ่ง จะเอาอะไรก็ไม่รู้ อืม อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ดูโฆษณาให้น้องๆด้วยนะครับผม ดูโฆษณาน้องๆน้องๆน้องแมวเหมียวเราจะได้มีค่าอาหารครับ ตอนนี้ได้อยู่หกสิบเหรียญ ยังขาดอีกสี่สิบเหรียญครับผม ใกล้จะมีค่าอาหารในน้องแมวเหมียวแล้วนะครับ นะ ติมฝากด้วยนะครับ ดูโฆษณาให้ติมด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ติมอ้อนแล้วนะ ติมอ้อนแล้วนะ อย่าลืมนะ ดูสายตาติมครับ ติมอ้อนครับผม นี่เห็นสายตาติมไหม สงสารติมไหมครับ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งครับผม ติมยังไม่มีค่าช่องทีวีเลย เออ ค่าช่องทีวียังไม่มีเลย ติมยังทำยอดไม่ได้ครับ ไม่ครับ ติมยังทำยอดไม่ได้นะ อืม ติมยังมีค่าช่องทีวีด้วย ติมกำลังทำยอดอยู่ตอนนี้ครับผม อ่ะอ่ะดูมือครับ ดูมือ โอ้ ดูมือครับ ขอแค่ได้เตะครับ สบายใจ อ่า พี่ดำเรียก พี่ดำเรียก อ่า ดูมือเขา อ่ะอ่ะเออ ขอแค่ได้เตะพ่อ ก็สบายใจแล้ว ใช่ไหมติม คุณชาย ฮะ ขอบคุณนะเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่องแมวยิ้มตลอดมา ขอบคุณมากๆครับ อันนี้ลาไปก่อนครับ ติมสุดหล่อลาไปก่อนครับ